是侬妈妈带那个妈妈看。
ครั้งแรกนอนเต็นท์แบบนี้นะครับ ในทะเลทราย พาตัวเองมาลำบากนะเนี่ย
我们俩现在坐在沙丘上看月亮，有一点浪漫的。我们开了3个多小时的车，好累。
ใช่
นี่คือทะเลทรายเทงเกอร์ ซึ่งพวกเราจะพักตากอากาศกันในทะเลทรายนี้ในคืนนี้
开不了啊。
我给掰一掰就开了，来。
哦，
哦，我把ผ้าป่า这个弄了。
没事，哎呦来。
出发！
啊，出发，你上。
哎呦，哎呦，太高了！
สูงมาก เอ้ย
喂，这是大家一起拼车到目的地。
沙子好，全在这边带，
我就会发现这沙子很细腻，它不会颠出去。
那颠不出去。
โอ้ย
哇！
เมื่อขึ้นรถมาแล้วลงจากรถก็ไม่ได้ เจอแบบนี้แล้วมึนหัวจนอยากจะอาเจียนออกมาจริงๆ
我现在就路过一下。
ขับน่ากลัวมากเลยฮะ ขับขึ้นลงทรายนะมัน โอ้ย
这个感觉就像坐过山车一样，
对，
好好玩啊！
我要，โอ้我要晕车了โอ้ยน่ากลัวมากฮะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
哇，你水妈妈！
ทำไมเราต้องลำบากมานอนที่นี่ด้วยเนี่ย
来，先来这个下面，这个还凉快一点，
哇，谢谢您。
谢谢。
我们现在可以去我们的帐篷里不？
帐篷就是有点热，你们想去就可以去啊。你们订的啥房间？
大床房就一个。
大床房那一排都可以住，
那就我们随便找一间住吗？
随便找，现在没游客，你们随便那一间挑。
เต็นท์ที่เราจะนอนไม่มีแอร์นะฮะ แต่ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเขาบอกว่า6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ มันก็จะหนาวละจบครั้งแรกนอนเต็นท์แบบนี้นะครับ ในทะเลทราย พาตัวเองมาลำบากนะเนี่ย
是这个吗？哇
ประตูมี2ชั้นนะฮะ
哇！
ว้าวไม่เบาเนี่ย
看一下，
ฟ้า经过的脸了。
小心一点，在这里要戴口罩。
แต่กลายเป็นว่าเมื่อพวกเราเข้ามาอยู่ในเต็นท์แล้ว ไมโครโฟนของเรานั้นดับเพราะอากาศมันร้อนเกินไป ซึ่งก็ไม่แปลกเลยนะครับ เพราะอากาศในทะเลทรายนั้นมีอุณหภูมิสูงถึง 40 องศา
เนี่ยเราซื้อตั๋วกิจกรรมนะฮะที่ไปทำกิจกรรมกลางทะเลทรายนะครับในราคา200หยวนนะฮะ
จุดที่พวกเรานั้นอยู่ตอนนี้นั้นนะครับ เป็นทะเลทรายที่อยู่บนจุดตัดระหว่างมองโกเลียในกานซู่และหนิงเซียนะครับ ซึ่งมันมีชื่อเป็นภาษาจีนว่าเถิงกะหรี่沙漠หรือในภาษาอังกฤษว่าทะเลทรายเทงเกอร์
นี่รถของเราขึ้นกัน
好高，
你能上吗？
我可以。
来，接老婆啊！
哎，哎呦，哇！
ว้าวนั่งไหนดีอะ
那坐前面会安全一点，那越后面越 shake。
Good idea
那就坐这里吧。
เนี่ยครับพวกเราต้องใส่เข็มขัดนิรภัยนะ ตอนนี้คนก็ขึ้นมาเต็มคันแล้ว เตรียมตัวออกเดินทาง รถนี้แบบวิบากมาก ขึ้นลงทรายเฮ้ย เขาถึงบอกให้ใส่เข็มขัดนิรภัย เพราะเหตุนี้แหละ
ถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวทะเลทรายของจีนก็ต้องลองดูสักครั้งนะครับ มันก็เหมือนกับรถที่วิ่งขึ้นเขาลงเขากระชากไปกระชากมายังไงอย่างนั้น ซึ่งก็สนุกดี แต่ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเผลออ้าปากขึ้นมาทรายก็จะกระเด็นเข้าปากของเราอย่างไม่ระวังตัว
อู้ ลงเนินครับ
到了，好好玩。 <laughs> 我跟你说，这个沙子好好玩，你看，好细。
ว้า
走了，拜拜拜。
มาที่นี่ก็ต้องมาขี่อูฐนะ เดี๋ยวขี่อูฐไปทางนี้ฮะ ส่วนม้าไม่ค่อย popular นะฮะไม่ค่อยมีคนไปขี่ มีแต่คนอยากขี่อูฐ น้องอูฐกำลังรอให้พวกเราขึ้นไปขี่ นั่งกันน่ารักเชียว สูงเหมือนกันนะฮะ ดูดิ
你怕不怕？
ไม่กลัว
骑骆驼安全须知，首先你们要专心听，知道了吗？骑骆驼，双手抓紧前面的扶手，扶手就是咱们的生命带啊！你要不抓扶手，骆驼打个喷嚏你就掉下来，掉在肚子下面那是很危险的啊！
好怕，就扶手抓好。我好怕不小心踢到那个。
来，上去坐着，上去，赶紧上，对，屁股往前倾。
起来！哦，这个起来了！哦，这个。走了，走了。
ไม่รู้ว่าเจ้าอูฐตัวนี้กินน้อยไปหรือว่าผิงผิงน้ำหนักตัวมากกันแน่ มันดูเหมือนกับว่าแบกผิงผิงไม่ค่อยไหว เดินโซเซโซเซไปมาตลอดเลย ความน่าสนใจของการได้มาขี่อูฐบนทะเลทรายของจีนนี้นั้นคือ เราจะเสมือนได้สัมผัสการเดินทางบนเส้นทางสายไหม ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญ และมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในอดีต ที่พวกเรากำลังผ่านอยู่ตอนนี้เป็นกลุ่มเต็นท์ของแคมปิ้งแคมป์หนึ่ง ซึ่งในตอนกลางวันนั้นจะไม่มีคนอยู่ เพราะที่นี่ในตอนกลางวันนั้นอุณหภูมิสามารถสูงได้ถึง 70 องศา ถ้าเดินเท้าเปล่าบนทรายอาจจะทำให้เท้าพองได้เลยนะครับ ทะเลทรายเทงเกอร์นี้นั้นมีพื้นที่กว่า 30,000 ตารางกิโลเมตร เป็นทะเลทรายที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของจีน เพราะฉะนั้นที่นี่สุดลูกหูลูกตาที่เรามองเห็นได้ ก็คือทรายสีเหลืองและท้องฟ้าสีฟ้านะครับ
坐下可以下来，来，来。
好不好玩？来，不是不是，我们说同时说嘛，所以我哎，
吓死我了！我以为我踩到骆驼上，好好玩，就是好怕，
我也怕。
胆子好小。
เมื่อขี่อูฐเสร็จเรียบร้อย ผิงผิงก็อยากจะเล่นกิจกรรมอื่นบนทะเลทรายอีกแล้ว
小朋友，谢谢。哇，这么重！我让胖胖玩这个，胖胖说他怕，人家小朋友都玩，
อืม
我对他失望了。我需要一个好老公帮我把他背上去。
โอเค มา
ขอบคุณค่ะฉันรักคุณ
อันนี้ผมไม่ได้เล่นเองนะฮะ แต่ต้องมาลากให้คุณภรรยา มันลำบากมากเลยนะฮะ นี่มีบันไดด้วย เขาหนักมากเลยอะเห่าจ้งอ่ะ
是的。
คนที่เล่นกิจกรรมสนุกๆก็คือผิงผิง ส่วนคนที่ลำบากก็คือผมเองนะครับ
这个根本就上不去，我们必须要走在这个上面。你看，脚要踩在这里才能上去。这个是沙漠里的路，我好怕我不小心滚下去，然后要再爬上来一次。
ดูว่าชันแค่ไหน ดูสิ 90 องศากล้าเล่นไหม
当然可以啊，我觉得一点都不恐怖，只是你怕。
我不敢，你玩，等一下我还脚在下面拍你，
<laughs> 你看小朋友都玩，小朋友都不怕。
嘛，不要。
ตอนนี้ผมเองก็ได้วิ่งลงมาด้านล่างของภูเขาทราย รอให้ผิงผิงนั้นสไลด์ลงมา
啊，我好重，真的好高，我好怕！啊，我怕！啊啊！
เมื่อกี้เธอบอกว่าตัวเองนั้นกล้ามาก แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นกลัวซะงั้น
啊！胖胖，
在这里。
胖胖，我跟你说，我在上面可怕了，但是下来的时候就一点都不怕，好好玩。
<laughs> 是吗？
你还能再给我背上去一次吗？
不要了啊，我累了。
<laughs>
你来吧，
好好玩。
像小朋友一样你。
哎哎呀，可重了。这是什么啊？
不知道。
哇，沙漠里的虫哎。
นี่
嗯，它走的好快。
มีคนคอสเพลย์เป็นนักบินอวกาศด้วยนะฮะ
เมื่อทำกิจกรรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราก็เตรียมตัวกลับแคมป์เพื่อพักผ่อน ตอนนี้พระจันทร์ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังสว่างอยู่เลย
กลับมาแล้ว อันนี้เป็นตอนเวลา 2 ทุ่มนะฮะ แต่ว่าฟ้าก็ยังสว่างอยู่ แล้วอากาศเนี่ยดีมากว่าไม่เหมือนตอนกลางวันเลยตอนกลางวันแบบ ตอนนี้แบบเย็นสบาย ตอนกลางคืนจะหนาว ได้ยินมาอย่างนั้นนะฮะ
พวกเรานั้นกินอาหารค่ำที่แคมป์ในราคาต่อหัว100 หยวน ทั้งข้าวและกับข้าวนั้นเติมได้ฟรีไม่อั้น ในขณะเดียวกันนั้นไมค์ของพวกเรานั้นก็เสียอีกแล้ว เมื่อเรากินอาหารค่ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท้องฟ้าก็มืดพอดีเลย
คืนนี้เรานอนที่นี่ค่ะ
ใช่ นอนในเต็นท์ฮะวันนี้
ไปไป 哇！
นี่ สวยงามสะอาดสะอาดนะ
灯就只有这么一点。
ใช่ มีไฟฟ้า แล้วก็มีโคมไฟเล็กๆนะฮะ แต่ว่าไม่มีห้องน้ำ อ๋อ ทิ้งเขาข้างเลยอ่ะ
只有这么大的灯哦，
ใช่
够了。
ใช่ใช่ใช่
哎呀！
นี่หน้าเต็นท์นะฮะ เราก็จะเปิดหน้าเต็นท์ 怎么做啊เคยมา ตอนนี้เราอยากจะเปิดหน้าเต็นท์นะฮะ ให้มันโล่งๆ <laughs> แล้วก็ภรรยาผมกับผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไง หาวิธีการไม่เจอ
ทะเลทรายในยามค่ำคืนตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ได้ไหม
可以啦。
เก่งมากๆ 给你点个赞。
什么都要靠我。
哪里啦？
你老婆今天开一天车还拍视频，好累。
那今晚给你马杀鸡肚子。
แต่กลับกลายเป็นว่าผมนั้นเหนื่อยจนลืมนวดให้กับคุณภรรยาเลย
我们在这里看到星星了耶！
ถ่ายไม่ติด
ถ่ายออกมาไม่เห็นดวงดาวเลยสักดวงเพื่อนๆก็จินตนาการแทนนะครับ
我们俩现在坐在沙丘上看月亮，有一点浪漫呢。
แล้วก็บนท้องฟ้านะฮะ ก็จะเห็นดวงจันทร์ด้วยนะฮะ ส่องสว่างมากเลยทีเดียวเนี่ย โรแมนติกมากที่เนี่ย พาผู้สร้างมา
好难！
不爬了，不爬了。
不行，我要爬上去。胖胖，我跟你说一件很奇怪的事情。
怎么了？
我刚刚摸这里的沙子啊，它外面的沙子是冷的，里面的沙子是热的，
嗯，真的吗？ <laughs>
好舒服。我们俩现在坐在沙丘上看月亮，有一点浪漫呢。哎呀，下去了，要下去了！
哦，<laughs> 老婆掉了，老婆掉了，哎，上来，上来，上来，โรแมนติกมากนะฮะที่นี่
ใช่ฉันรักคุณครับ
ค่ะ ฉันรักคุณทุก อันนี้ก็เป็นกิจกรรมตอนกลางคืนนะครับ ของที่นี่ ให้คนมาจับมือเป็นวงกลม แล้วก็หมุนไปรอบๆนะฮะ
先说说手，
先生喊什么？
先吧，先吧，先吧。三班诺，
三班闹。
三班诺，ในการเต้นมองโก
และนี่ก็คือทริปการใช้ชีวิตหนึ่งคืนบนทะเลทรายของพวกเรา ถ้าเพื่อนๆอยากเที่ยวสนุกในประเทศจีน บริการโดยทีมงานมืออาชีพ อย่าลืมติดต่อบริษัทอันซีนไชน่าของพวกเรามานะครับ